มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อนุโลมชาวนาเกษตรกร ปลูกข้าวปลูกพืชครบ 15 วัน ถือว่าคุณสมบัติครบรับ 5,000 ค่ะ รีบไปปลูกข้าว ได้รับ 5,000 นะคะ ชาวนาเกษตรกรทุกรายลงทะเบียนได้ลุ้นรับ 5,000 บาท จี้ไปปลูกข้าวปลูกพืชงอกครบ 15 วันถือว่าคุณสมบัติครบค่ะ นายอนันต์สุวรรณรัตน์ ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยนะคะว่า กระทรวงเกษตรได้หารือถึงขั้นตอนระเบียบปัญหาและก็อุปสรรค ของการลงทะเบียนใหม่ของเกษตรกรที่ยังไม่เคยลงทะเบียนกับหน่วยงานที่เป็นนายทะเบียนทั้ง 7 หน่วยงานนะคะ กรมส่งเสริมการเกษตร กรมหม่อนไหม ประมง ปศุสัตว์ โรงงานยาสูบ สำนักงานอ้อยและน้ำตาล และการยางแห่งประเทศไทย กยท.เพื่อรองรับการเกษตร รับเงินเยียวยาเกษตรกรจากรัฐบาลจำนวน 5,000 บาท ระยะเวลา 3 เดือนที่ระเบียบปฏิบัติในการขึ้นทะเบียนกำหนดไว้ต้องมีพืชอยู่ในที่ดิน 15 วัน ถึงจะสามารถลงทะเบียนได้ แต่ขณะนี้ประสบภัยแล้ง ปริมาณน้ำน้อย ยังไม่มีฝนตก ส่งผลทำให้ชาวนายังไม่สามารถทำนาได้ค่ะ ดังนั้นชาวนารายใหม่ที่ไม่เคยขึ้นทะเบียนเลย ในอดีตที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าปีนี้อยากทำนา อยากได้รับเงินเยียวยาจากรัฐบาล แต่ไม่มีน้ำปลูกข้าวส่งผลทำให้ขาดคุณสมบัติ กระทรวงเกษตรในฐานะผู้ที่ตรวจสอบคุณสมบัติเบื้องต้น ก่อนส่งรายชื่อและทะเบียนทั้งหมด ให้กระทรวงการคลังและธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือว่าธกส.เพื่อตรวจสอบความซ้ำซ้อน ตกลงจะรับเอกสารหลักฐานทั้งหมดของชาวนาหรือว่าเกษตรกรรายใหม่ทั้งหมดไว้ หากขาดเอกสารหลักฐานก็เร่งแก้ไข หาเอกสารเพิ่มเติมให้ครบภายใน 15 วันนะคะ กรณีที่ไม่มีพืชหรือว่ายังไม่มีข้าวในนาครบ 15 วัน จะมีการอนุโลมให้ชาวนารีบไปปลูกข้าว เพื่อให้เอกสารหลักฐานได้ครบนะคะ ตามระเบียบของทางราชการ เพราะหลังจากส่งเอกสารทะเบียนเกษตรกร ให้กระทรวงการคลังตรวจสอบความซ้ำซ้อนไปแล้วจำนวน 8.3 ล้านรายค่ะ เชื่อว่าต้องดำเนินการตรวจสอบแล้วก็ส่งข้อมูล ให้คลังตรวจสอบอีกประมาณ 3-4 ครั้ง หากชาวนารีบปลูกข้าวหรือว่าปลูกข้าวครบ 15 วัน วันใดวันหนึ่ง ซึ่งจะเป็นหลังวันที่ 15 พฤษภาคมก็ตาม ถือว่าดำเนินการทันเวลาตามที่คณะรัฐมนตรีกำหนดนะคะ รอเพียงข้าวงอกครบ 15 วันเท่านั้น ครบวันไหนถือว่าคุณสมบัติครบเป็นเกษตรกรวันนั้นค่ะ และจะมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาเช่นกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ